ดร.สุพนัทอภิญญานะคะบอกว่ากรณีน้องหยกสะท้อนพฤติกรรมต่ำตมที่นายธนาธรส้มเน่าได้เคยสร้างตราบาปให้กับสังคมยัดเยียดชุดความคิดอันแสนอัปลักษณ์ทำนาบนสมองคนออกตัวสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกๆของประชาชนบอกลาเครื่องแบบนักเรียนแต่หลายปีผ่านไปคาดว่าทุกวันนี้ลูกๆของธนาธรก็ยังคงใส่เครื่องแบบไปโรงเรียนนานาชาติตามปกติแล้วก็บอกว่าสนับสนุนบอกลาเครื่องแบบนักเรียนแล้วทุกวันนี้ลูกๆธนาธรยังใส่เครื่องแบบไปโรงเรียนนานาชาติหรือไม่
พวกเราท็อปนิวคัดสรรสินค้าคุณภาพสำหรับแฟนๆทุกท่าน มั่นใจได้เลยฮะว่าซื้อสินค้าจากท็อปนิวได้ของดีมีคุณภาพแน่นอน ซื้อสินค้าจากพวกเราได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนและได้สนับสนุนท็อปนิว สนับสนุนการนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปฮะ
พูดถึงเรื่องของเด็กนี่มีเด็กที่เป็นเยาวชนอีกคนหนึ่งนะอายุ 15 ปีก็ยังถือว่าเป็นเด็กนะคุณกาวาว หยกธนลบค่ะผู้ต้องหามาตรา 112 แล้วก็เป็นคนที่สร้างกระแสดราม่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะพยายามไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะคะปรากฏว่าเธอแต่งชุดไพรเวทไปย้อมสีผมไปโรงเรียนไม่ให้เข้าเขาก็มีกฎระบบระเบียบแล้วก็พยายามจะบอกว่าถูกไล่ออกแต่จริงๆโรงเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ถูกไล่ออกเนื่องจากว่าเธอเนี่ยไม่ได้มามอบตัวตามกำหนดเวลาไม่มีผู้ปกครองพามามอบตัวชื่อมันหลุดจากระบบไปทีนี้วันนี้จะพาไปดูความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆนะคะ โดย Twitter ของคุณโบณฐามัทนานะบอกว่า ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าส่วนหนึ่งของสิทธินักเรียนไทยตามที่ปรากฏในเว็บยูนิเซฟก็คือนักเรียนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกในโรงเรียนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดียตราบเท่าที่การกระทำนั้นๆไม่กระทบต่อสิทธิของผู้อื่นหรือขัดแย้งกับกฎระเบียบของโรงเรียนซึ่งเป็นไปตามกฎกระทรวงศึกษาธิการนะคะคือหยกเนี่ยก็บอกพยายามจะบอกว่าเธอยืนยันจะมาเรียนไม่ยอมรับการไล่ออกแล้วก็มีการอ้างยูนิเซฟบอกว่าโรงเรียนควรเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ฝึกฝนและเคารพปกป้องสิทธิเด็กนะคะทีนี้ไปดูกลุ่มทะลุวังใน Facebook ของเขาซึ่งก็ต้องบอกว่าหยกเนี่ยใกล้ชิดกับกลุ่มนี้มากนะทะลุวังเนี่ยนะคะ เขามีการโพสต์บอกว่า แชร์นโยบายของพรรคก้าวไกลที่โพสต์ใน Facebook ของพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ 20 มีนาคมก่อนวันเลือกตั้งค่ะแล้วก็บอกว่า ยังไงเริ่มได้อย่าง ก็คือโพสต์นโยบายของก้าวไกลที่บอกว่าไม่บังคับชุดนักเรียนผู้ปกครองใช้งบกับอย่างอื่นได้โรงเรียนปลอดภัยไร้อำนาจนิยมคือไม่บังคับชุดนักเรียนผู้ปกครองใช้งบกับอย่างอื่นได้แล้วก็มีเขียนว่ายกเลิกการบังคับใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนเปลี่ยนงบประมาณรายหัวในหมวดเครื่องแบบนักเรียนให้กลายเป็นงบที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ด้านอื่นอย่างอุดหนุนเทคโนโลยีการศึกษาหรือกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนและในการเคลื่อนไหวของหยกเนี่ยนะคะจะมีแกนนำกลุ่มทะลุวังคนหนึ่งชื่อนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือผักบุ้งอายุวัย 26 ปีเนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเธอคนนี้ไปอ้างว่าเป็นผู้ปกครองของนางสาวหยกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะพยายามที่จะไปเป็นทำตัวเป็นผู้ปกครองเนี่ยจะไปมอบตัวโรงเรียนเขาก็จะไปรับได้ยังไงล่ะคุณกาเหว่าไม่ใช่ผู้ปกครองที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
คือถ้าพ่อแม่ไม่ใช่ไม่สามารถจะหาคนอื่นมาได้อันนี้ต้องเป็นเรื่องของรัฐที่จะเข้ามาดูแลแต่อยู่ดีจะให้ผักบุ้งมาเป็นผู้ปกครองก็แปลกอยู่มันก็ไม่ได้นะคะ
เขาบอกว่าเขา คุยกับทางครอบคุณพ่อแม่ใช่ไหมล่ะแต่ว่าทีนี้นะคะทางโซเชียลหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็พยายามที่จะติดต่อแม่ของหยกให้ได้
อืม อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะโดยกลุ่มอย่างกลุ่มเนี้ยคุณผู้ชมต้องไปดูนะมันมีภาพนิ่งที่กลุ่มผู้ปกครองหรือว่ากลุ่มที่ให้ท้ายและพูดตรงหยกเนี่ยนะคะเนี่ยดู
อืม อืม
คือ การคบเพื่อนหรือว่าการเลือกสังคมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะคะแล้วก็เราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งบอกว่าเรื่องของหยกเนี่ยนะคะ
ใช่
จริงๆน้องก็มีสิทธิ์ที่ควรจะได้เรียนนะคะอันนี้มันถูกต้องแต่ว่าเราก็ต้องไปดูเรื่องของวินัยเรื่องของการรัฐเทศะหลายๆอย่างนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าน้องรู้สึกว่าแม่สังคมที่จะไปอยู่ไม่มีความสุขเราสามารถที่จะเลือกสังคมที่เราไปอยู่แล้วมีความสุขได้
ค่ะ
ที่ไหนที่เปิด ให้น้องนี่นะคะสามารถที่จะไม่ต้องใส่เครื่องแบบหรือว่าจะไปเลือกเรียนวิชาที่ตัวเองชอบเพราะว่าหยกจะเขาไม่ได้เข้าไปเรียนทุกวิชานะคะเขาจะ
เขาจะไปที่เขาชอบ
ใช่
กิจกรรมบางอย่างก็ไม่ทำ
จริงๆถ้าเกิดว่าลักษณะที่เราจะเลือกเรียนที่เราชอบอย่างนี้โฮมสคูลนี่น่าสนใจถูกต้องไหมใช่ไหมคะหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็ดูผู้ปกครองเธอผักบุ้งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะผู้ปกครองอ่ะ
ได้ ได้ อืม ค่ะ
บางทีเราไปไว้วางใจใครถูกต้องไหมคะอันนี้คือเด็กคนนี้เนี่ยก็น่าเห็นใจเพราะอนาคตเนี่ยเธอจะเติบโตมาเป็นอย่างไรนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ที่พี่เอหยิบเข้ามาก็คือในเพจของทะลุวังก็จะพูดว่าเอาล่ะเราเคยไปดูไปย้อนดู
อืม อืม ใช่
นโยบาย
พรรคก้าวไกล
ของก้าวไกลเนี่ยนี่มันเป็นอย่างนี้ไงนะคะ
อืม
ไม่บังคับชุดนักเรียนผู้ปกครองใช้งบกับอย่างอื่นได้คือมันต้องมองให้ลึกมากกว่านั้นนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องแบบละ
อืม ใช่
ในพฤติกรรมของหยกที่แสดงออกหรือกลุ่มที่แบบว่าไปให้ท้ายเด็กพาไป ปีนเข้าโรงเรียนปีนเข้ากระจก
มีไลฟ์ด้วย
ทะลุกระจกอะไรก็ไม่รู้แหละที่เขาพาไปนะคะ
ปีนเข้าหน้าต่าง
ใช่ทีนี้นะคะมันมีอีกหนึ่งความคิดเห็นของดร.นิวดร.สุพนัทอภิญญานะคะได้โพสต์ Facebook เอาไว้บอกว่ากรณีน้องหยกสะท้อนพฤติกรรมต่ำตมที่นายธนาธรส้มเน่าได้เคยสร้างตราบาปให้กับสังคมยัดเยียดชุดความคิดอันแสนอัปลักษณ์ทำนาบนสมองคนออกตัวสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกๆของประชาชนบอกลาเครื่องแบบนักเรียนแต่หลายปีผ่านไปคาดว่าทุกวันนี้ลูกๆของธนาธรก็ยังคงใส่เครื่องแบบไปโรงเรียนนานาชาติตามปกติแล้วก็บอกว่าสนับสนุนบอกลาเครื่องแบบนักเรียนแล้วทุกวันนี้ลูกๆธนาธรยังใส่เครื่องแบบไปโรงเรียนนานาชาติหรือไม่ทีนี้มันย้อนกลับไปนะคะว่าโพสต์ของดร.นิวเนี่ยมันน่าจะสืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมในโซเชียลนะคะไปรื้อดูก็ไปเจอ Twitter ของนายธนาธรค่ะ เคยทวีตชื่นชมนักเรียนกล้าหาญใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนนะคะก็เป็นทวีตเมื่อวันที่1ธันวาคม 2563 ระบุอย่างนี้ว่าชื่นชมในความกล้าหาญของนักเรียนที่ใส่ชุดปกติไปโรงเรียนทุกคนในวันนี้วัฒนธรรมแห่งการกดขี่กำลังถูกทำลายในทุกที่ช่วยกันห้ามไม่ให้มีใครถูกดำเนินคดีถูกไล่ออก หรือถูกลงโทษเพียงเพราะยืนหยัดต่อสู้ระบอบอำนาจนิยมทีนี้นะคะก็ทวิตของนายธนาธรเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ภาคีนักเรียน KKC และก็กลุ่มนักเรียนเลวเชิญชวนนักเรียนไทยให้ใส่ชุดไปรเวทไปเรียนในวันเปิดภาคเรียนวันแรกปี 2563อะค่ะ แล้วก็มันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาอย่างกว้างขวางแบบนี้ คือ อยากจะต้องมองให้ลึกซึ้งแล้วก็ต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องของเครื่องแบบ
ค่ะ
กับเรื่องของกฎระเบียบของสังคมนั้นๆหรือว่าเรื่องของกาลเทศะอยากจะแยกให้ออกไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ยใส่เครื่องแบบแล้วมันไม่มีผลกับเรียนมันใช่ อันนี้เราก็ไม่เถียงนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
วินัยเรื่องของกาลเทศะ
ทุกสังคมเขาก็จะมีกฎระเบียบข้อตกลงเราก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยคุณก็ว่าเราก็ทราบกันดีในสากลโลกเนี่ยทุกที่ล้วนมีกฎระเบียบกันหมดนะคะเอายกง่ายๆแม้ยกตัวอย่างง่ายพรรคอนาคตขออภัยพรรคก้าวไกลไปหาเสียง
ใช่ ใช่ อืม อืม
ยังใส่เสื้อที่เป็นเสื้อพรรคเลยใช่ไหม่
ใช
คือแต่ละที่เนี่ยเขาก็มีกฎมีการอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตนั่นแหละที่มันต้องมีกฎระเบียบ
แต่ว่าทีเนี้ย พอเวลามันมีการสื่อสารออกไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าผู้ใหญ่ได้ใส่อะไรเข้าไปในหัวของเด็ก
จนทำให้น้องเปลี่ยน
แล้วก็มันมีการอธิบายเพิ่มเติมให้เด็กเข้าใจมากไปกว่านั้นหรือไม่ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไปดูความคิดเห็นอีกท่านหนึ่งนะคะทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะก็บอกว่าผมเนี่ยไม่เข้าใจหยกหรอกนะ เพราะเมื่อ 30 ปีก่อนตอนอายุน่าจะเท่ากับหยก โลกของผมไม่ได้เป็นเหมือนโลกของหยกแน่ๆผมมัวแต่ทำงานหาเงินเลี้ยงชีวิตแต่ผมคงไม่เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเพราะยุคสมัยมันอาจเปลี่ยนไปแล้วและเราคงอยู่ได้ไม่นานคงต้องให้ลูกๆหลานๆเนี่ยเป็นผู้กำหนดอนาคตของเขาเองแต่ในฐานะที่เป็นคนแก่และเห็นโลกมันนานค่ะกลัวว่ากว่าจะถึงวันที่เด็กเข้าใจชีวิตเด็กๆจะตกเป็นเครื่องมือของพวกผู้ใหญ่โลกที่สดใสวัยเยาว์ที่หายไปแล้วผู้ใหญ่จะชดเชยให้เขาได้อย่างไรกรณีของหยกน่าเสียดายมากถ้าน้องจะหลุดออกไปจากระบบการศึกษาจริงๆนะเพราะว่าพฤติกรรมแล้วก็คนที่รายล้อมอันนี้น่าเสียดายจริงๆเวลาที่ผ่านไปใครซื้อกลับมาไม่ได้ใครเรียกกลับมาไม่ได้นะคะ
ใช่ อืม ใช่ แล้วเป็นเด็กที่คือตามที่รายงานนะคะเหมือนกับว่าเวลานั่งเรียนเนี่ย ต้องคอยแบบโทรศัพท์วิดีโอคอลกับกลุ่มก๊วนผู้ปกครองของเขาอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาพอมันไม่มีสัญญาณเน็ตหรือน้องก็แบบ
ว่าเขาจะทำอะไร กระวนกระวาย
กระวนกระวายอ่ะนะคะอันนี้น่าเป็นห่วงมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึก เด็กคนนี้เนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ